VFcheck ค่ะ VFcheck วันนี้นะคะมาดูกันว่าอาการเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราติดเชื้อราจะมีอาการอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ข้อที่หนึ่งนะคะ ขนร่วงเป็นหย่อมผิวอ่อนไปทั้งตัวเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ ข้อที่สองนะคะ ผิวแดงคันเป็นขุย เหมือนไปรบในสนามรบกันมาเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หวายแรงมาก ข้อที่สามผิวหนาเป็นปื้นดำกรณีติดเชื้อราเรื้อรังนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เป็นสายเกาไม่ใช่เกาหลีนะคะ แต่เป็นเกาผิวหนังและเลียไม่หยุดเลยค่ะ และเพื่อนๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมนะคะว่าเชื้อราบางชนิดเนี่ยสามารถติดต่อสู่คนได้นะคะ ดังนั้นควรล้างมือหลังสัมผัสสัตว์เลี้ยงของเราทุกครั้งนะคะ และอย่าลืมพก Dermacore ของเรากันด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ Dermacore ของเรามี สาม รูปแบบ แบบสเปรย์ แชมพู และทิชชู่เปียก ชอบแบบไหนเลือกใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ